สถานการณ์น้ำครับเส้นจากบ้านธาตุไป อำเภอโคกคอน ตำบลโคกคอน สถานการณ์น้ำจากสี่แยกบ้านธาตุบ้านกลางครับ เส้นถนนจะไป ตำบลโคกคอน รถเล็กสามารถผ่านได้แล้วครับ แต่ ระดับน้ำในโรงเรียนคุรุศิษย์วิทยาครับ ยัง ท่วมอยู่เลย เข้าไปดูกัน อาคารเรียนนักเรียน น้ำเริ่มแช่แข็ง น้ำเริ่มแช่เหม็นเน่า หกล้อไปแล้วหกล้อไปแล้ว โอ้วีโก้ของเขาดีจริง เส้นโคกคอนบ้านเส้นโคกคอน บ้านนาช้างน้ำไปบ้านโคกคอน ไปปานเรือเลย ท่วมหมดเลย